สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับ เรานะครับ เอางานมาให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เป็นนะครับโครงกบเตะแบบปั๊มนะครับ เป็นโครงปั๊ม เดี๋ยวเราลองแกะให้ดูนะครับ โครงตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้อง ถ่วง ตะกั่วนะครับ เพราะว่า ตัวเบ็ดอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวเบ็ดจะทำหน้าที่ เป็นตัวถ่วงให้แล้วนะครับทำให้กบไม่พลิกนะครับ วิธีใส่นะครับ วิธีใช้งานก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ใส่แล้วก็ ดึงตัวกบเข้าไปนะครับ ผมมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ทำให้กบนั้นล็อกอยู่ กับโครงแน่นเลยนะครับ ก็คือเป็นการ บั้งนะครับ บั้งหัว กับบั้งท้องนะครับ เดี๋ยวผมจะบั้งให้ดูนะฮะ ครับผมเมื่อกี้ผมใช้มีดคัตเตอร์นะครับ บั้งแล้วนะครับ จะสังเกตตรงหัวนะฮะ มันจะเป็นรอยที่ผมบั้งนะครับ กับตรงท้องนะครับ คือข้อดีของการบั้งตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับ เวลาเรา ประกอบเข้าโครงนะฮะ โครงมันก็จะไม่หลุดออกจากหัวกบนะครับ เนี่ยครับ เราบั้งแล้วนะครับ โครงเนี่ยก็จะจม จมเข้าไปใน นะครับ ตัว ตัวกบเลยนะครับ เนี่ยฮะ พอจมเข้าไปเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดหัวจะหลุดออกจากโครงเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็นโครงตัวเล็กนะครับ ประกอบไปด้วยเบ็ด เอส เอ็น เอส นะครับ เบอร์ หนึ่ง โอ นะครับ แล้วก็กบเตะไซส์ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ นี้ขาตีน้ำอิสระนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ลูกค้าสั่งสั่งไว้นะครับ มีทั้งนะครับ ตัว ตัวเล็กเป็นโครงปั๊มนะครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กเหมือนกันนะครับ แต่เป็นโครงดัดนะครับ ตัวนี้เป็นลวดสแตนเลสขนาดหนึ่งมิลนะครับ ดัดขึ้นมานะครับ ถ่วงตะกั่วนะครับ ใช้ตัวเบ็ดลูกค้าต้องการตัวเบ็ดที่ยาวนิดนึงเพราะว่านะครับ ปลา กัดส่วนมากปลากัดแล้วขายขาดก็เลยจะเน้นตัวเบ็ดมาอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวกาดนะครับผูกติดกับโครงเลยนะครับ ขยับได้เล็กน้อยนะครับ ตัวกาด ด้านในนะครับ เป็นลวดสแตนเลสเป็นเกลียวนะครับ สามารถหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ หมุนปรับให้กาดเข้ามาในคมเบ็ดลึก หรือกาดเข้ามาในคมเบ็ดนิดเดียวนะครับ ก็จะมี มีงานให้เลือกอยู่สองแบบนะครับของเรานะครับ มีทั้งเบ็ดทางเดียวสองทางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กเจ็ดเซนเหมือนกันนะครับ สีเขียวกับสีส้มนะครับ ต่างกันตรงที่เป็นโครง ปั๊มเบ็ดสองทางกับโครง ดัด เบ็ดทางเดียวนะครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อย่างละ ห้าสิบตัวนะครับ เป็นโครงเดี่ยวห้าสิบตัว แล้วก็เป็นโครงปั๊มห้าสิบตัวนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เฟซน้ำโชคนาคแย้มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ